เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม ตื่นเช้ามาเห็นพุงแล้วก็ตกใจ ส่องกระจกทีไรเห็นสิวเต็มหน้า เลอออกมาก็เหม็นกลิ่นปาก เข้าห้องน้ำก็ลำบากลำบากในการขับถ่าย แถมอารมณ์ก็แปรปรวนเครียดง่าย กลิ่นตัวกลิ่นกายก็แรงแรง เคยไหมคะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเหล่านี้กันไหม รักจังนะคะ เจอมาแล้วทั้ง3ปัญหาค่ะ ปัญหาที่1ก็คือ เรียกว่าตื่นเช้ามาเห็นพุงยังโตอยู่เลย ตรงนี้กลุ้มใจมากๆ อีกปัญหาหนึ่งก็คือเห็นสิวเต็มหน้า และก็ปัญหาที่หนักใจยิ่งกว่าปัญหาที่2ปัญหานั้นนะคะ ก็คือการขับถ่ายไม่สะดวกเลย เป็นคนที่ขับถ่ายยากมากๆ ตรงนี้แหละค่ะ กลุ้มใจที่สุดนะคะ ช่วงนั้น แต่ปัญหาทั้ง3ปัญหานี้ถูกขจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการทานไฟโบติกก่อนนอนทุกคืนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ชงไฟโบติกทานก่อนนอน ทำเรียกว่าดูแลตัวเองตรงนี้มาครบ1ปีแล้วนะคะ ปัญหาทั้งหมดทั้ง3ปัญหาไม่มีแล้วค่ะ แค่ง่ายๆ ทานไฟโบติกก่อนนอนเท่านั้นเอง เพื่อนๆค่ะ มาขจัดปัญหาทั้งหมดด้วยกันนะคะ